สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้า สู่ช่องใหม่ของผมนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เพิ่งเริ่มสร้างช่องนะครับ อาจจะพูดไม่เก่งซะหน่อย ขอฝากตัวด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งจะเริ่มเล่นนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเล่นนี่แหละ ของโทรศัพท์นะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมว่าถ้าช่องผมมีคนดูนะครับ ผมว่าจะลบ และเล่นใหม่นะครับ ผมอาจจะพูดไม่เก่งหน่อยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ผมเพิ่งจับแรปเตอร์มาได้นะ มันสวยดีนะ สีแดงนะครับ สีสวยเลย ส่วนมากผมเล่นใน PC ครับ ไม่ค่อยได้เล่นในโทรศัพท์ เห็นเปิดตัวแล้วครับ มันน่าเล่นดีครับ สวยเลย ภาพสวยดีครับ ผมได้เล่นไป สักนิดหนึ่งแล้วล่ะ สนุกดีนะครับ อยากลบเล่นใหม่พอดี ผมขอสัก1ไลค์1คอมเมนต์นะครับ ผมลบเล่นใหม่เลย ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม จะ เริ่มเล่นใหม่เลยครับ ใช้ชีวิตเริ่มแรกเลย จับสัตว์ใหม่หมด ลบเซฟทิ้งเลย ก็มีเท่านี้นะครับ